สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เจ พี สิบหก Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะ สิ่งที่คุณควรทราบนะคะ ไม่ว่าคุณจะมาชมคลิปนี้ช่วงไหนวันเวลาไหนก็ได้นะคะ จากนี้ไปหนึ่งเดือนนะคะ เขียนวันที่ไว้ใต้คอมเมนต์เลยนะคะ เอาละค่ะ สมาชิกช่องนะคะ สิทธิพิเศษนะ หมอแจนจะปักหมุดไว้ใต้ description นะคะ ช่วงนี้หมอแจนจะไม่ได้ให้คอมเมนต์สำหรับคนที่ติดตามแบบสาธารณะนะคะ สิทธิพิเศษก็คือสมาชิกช่องเราจะเปิดให้คอมเมนต์นะคะ เพราะตอนนี้นะเว็บพนันนะคะ หมอตามลบคอมเมนต์ของเว็บพนันไม่ไหวเลยนะคะ เมื่อวานโหลดคลิปไป สิบสอง ราศีนะคะ เว็บพนันมาเกือบร้อยนะคะ ก็คือ ไม่ไหวเลยที่จะลบนะ ก็คือหมอก็เลยอนุญาตนะสาธารณะช่วงนี้หมอจะไม่ให้คอมเมนต์เนาะ ทีนี้ถ้าเกิดสมาชิกช่องถ้าคุณสมัครสมาชิกได้รับได้รับชมคลิปวิดีโอก่อนใคร และคุณก็จะได้สามารถคอมเมนต์พูดคุยกับหมอแจนได้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้นะคะ เรื่องที่คุณควรทราบนะของชาวธาตุไฟ หมอจะทำเป็นธาตุให้คุณนะคะ ธาตุไฟราศีเมษราศีสิงห์และราศีธนูนะคะ ความเชื่อของคุณ ถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นแบบโหราศาสตร์ แบบไทย คุณก็ชมคลิปนี้ได้นะคะ แต่ของช่องหมอแจนเป็นแบบตะวันตกนะคะ สามารถดูควบคู่กันได้นะคะ นะสิ่งนี้ที่คุณควรรู้ควรทราบนะคะ การทบทวนนะในชีวิตของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสถานการณ์การเงิน สิ่งที่เรามีอยู่นะคะ แล้วก็สถานการณ์การเงินที่เรานะจะมีในอนาคตนะคะ ทรัพยากรที่เราพึงมีเนี่ยที่เราทบทวนว่าสิ่งนี้นะมันจะเป็นสิ่งที่เพิ่มมูลค่าต่อไปในอนาคตหรือเปล่านะคะ หรือว่าช่วงนี้นะคะมีการจับจ่ายใช้สอยนะเพื่อเคลียร์สถานการณ์อะไรบางอย่าง อาจจะหมายถึงเช่นมีบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะที่เข้ามาขอความช่วยเหลือจากคุณนะคะทำให้เราต้องช่วยเหลือหรือต้องจ่ายออกไปนะคะ หรือการคิดมากนะคะถึงเรื่องสถานการณ์การเงินเราอาจจะกลัวว่าสถานการณ์การเงินของเรานะจะมีปัญหาคิดวุ่นวายใจหรือการคิดมากจนเกินไปนะคะ สถานการณ์ยังดีอยู่ไม่จำเป็นต้องคิดมากนะคะ ส่วนในเรื่องนะการจับจ่ายใช้สอยเงินหรือการช้อปปิ้งของตัวคุณนะคะ ถ้ามันมีสถานการณ์ที่ว้าวุ่นใจวุ่นวายใจไม่สบายใจนะคะ เราก็เลยทำไมคะเผลอช็อปหรือเผลอตัวซื้อสินค้าอะไรโดยนะบางครั้งเราลืมการพิจารณานะคะ เราอยากได้เราซื้ออะไรสิ่งนี้นะคะ ก็พึงพิจารณาว่าสถานการณ์การเงินของเราเป็นอย่างไร ถ้าเราจ่ายออกไปสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่เข้ามานะตอบสนองนะเป็นประโยชน์กับชีวิตเราไหมหรือ นะซื้อมาแล้วเราไม่ได้ใช้เราซื้อตามอารมณ์ความรู้สึกความเครียดของเราเราก็มีเยอะเกินไปอะไรสิ่งนี้นะคะ ทีนี้ในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์นะคะราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ ราศี <laughs> ราศีเมษราศีธนูนะคะคุณก็ยังคงคิดมากนะคะคิดวนเวียนมันเป็นแค่อารมณ์ความรู้สึกของการคิดมากที่คุณจะคิดวิเคราะห์นะคะทบทวนนะคะทบทวนในความสัมพันธ์ว่าบุคคลคนนี้นะคะที่เรา พยายามคบหรือคุยหรือทำความรู้จักเนี่ยมีแนวโน้มที่จะไปต่อได้ไหมในอนาคตหรือเรากำลังพยายามยื้อความสัมพันธ์นี้เราสมดุลพลังงานได้เพียงพอไหมนะคนคนนี้บุคคลนี้นะในความสัมพันธ์เนี่ยเข้ามามีผลประโยชน์อะไรต่อพลังงานชีวิตของคุณหรือเขานะคะนำอุปสรรคหรือปัญหาความคิดมากความกังวลความลังเลสงสัยในความสัมพันธ์นะคะเราก็ต้องนะพิจารณาและทบทวนนะคะควรจะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะเป็นการไข้ควรหรือไต่ตองหรือการตัดสินใจโดยที่เราลดความเครียดหรือความกังวล นะถ้าพลังงานของใครที่อยู่ในชีวิตเราไม่ว่าความสัมพันธ์นั้นไม่ว่าจะเป็น partner หุ้นส่วนผู้ร่วมงานคนที่เราสนใจนะแม้กระทั่งลูกค้าคู่ค้าถ้าคนคนนั้นนะอยู่ในชีวิตเราหรืออยู่ในความสัมพันธ์ทำให้เราคิดมากนะทำให้เราต้องช่วยเหลือเราต้องดูแลตลอดตลอดเราต้อง support ไม่ได้มาไม่ได้นำมาซึ่งความเจริญงอกงามงอกเงยถึงทางด้านทรัพย์สินเงินทองความสัมพันธ์ไม่ได้ช่วยเหลือเกื้อกูลสนับสนุนไม่ได้เป็นผู้ให้และรับได้เท่าเทียมอะไรสิ่งนี้นะคุณจงพึงพิจารณานะชาวธาตุไฟ scope ช่วงนี้ที่คุณชมคลิปนี้นะคะไปถึงหนึ่งเดือนถึงประมาณสงกรานต์นะคะ ถ้าใครที่มาชมคลิปนี้หลังจากนี้ก็นับไปหนึ่งเดือนนะคะถ้าใครชมก่อนสงกรานต์ก็ประมาณเกือบหลังสงกรานต์คุณต้องทบทวนทบทวนเงินที่มีอยู่นะคะค่าใช้จ่ายนะสิ่งที่จ่ายไปจ่ายเพื่ออะไรนะคะจ่ายเพื่ออารมณ์ความรู้สึกหรือสิ่งที่เราจำเป็นหรือเปล่านะคะ นะคะอีกอย่างหนึ่งคือการทบทวนความสัมพันธ์นะอุปสรรคปัญหานะเรื่องงานนะคะคุณต้องทบทวนว่าบางครั้งนะเราอาจจะกลัวหรือวิตกกังวลจนเกินไปว่า เงินเราจะน้อยลงเราก็พยายามนะคะเหมือนว่าเรารับลูกค้าบางคนหรือนะคะดูแลลูกค้าหรือรับลูกค้าเนี่ยนะคะที่ที่มันทำให้เรานะเครียดคิดมากหรือวิตกกังวลบางครั้งนะเงินอาจจะไม่ได้สำคัญกับสิ่งที่เราเจอลูกค้าหรือคู่ค้าทำให้เราเครียดคิดมากวิตกกังวลหรือเรารู้สึกเหมือนมีความไม่สบายใจนะคะให้นึกถึงอารมณ์ความสุขหรือความรู้สึกของคุณด้วยอย่าเพิ่งยึดติดกับ เงินทองหรือทรัพยากรที่เราคิดว่าเราจะได้เข้ามานะคะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกลัวหรือกังวลหรือคิดมากจนเกินไปทั้งทั้งที่เราสามารถเลือกนะคะเลือกลูกค้านะคะหรือเลือกคู่ค้าของเราได้นะคะมันไม่ได้มันไม่ได้เป็นปัญหาอะไรเยอะขนาดนั้นนะพึงพิจารณานะคะอย่าอย่าคิดมากหรืออย่ากังวลบางสิ่งบางอย่างนะยังมีความสุขยังมีความเพียบพร้อมอุดมสมบูรณ์ดีอยู่จะได้รับข่าวดีนะคะเงินนะคะกำลังจะเข้ามานะคะคือกำลังทยอยทยอยเข้ามา ลดความเครียดวิตกกังวล มีความสุขกับพลังงานของเรา มีความรู้สึกอุดมสมบูรณ์นะคะ คุณก็จะได้รับข่าวดี มันเหมือนเป็นการไปกดแรงดึงดูดนะคะ ที่คุณรู้สึกว่าเราไม่ได้ขาดแคลน เราไม่ได้กลัวเงินที่จะหมดไปนะ เรามีความสุขนะ พอเรามีความสุข energy เนี้ยนะคะ มันจะทำให้เราอะนะคะ คิดนะ มีสติปัญญาทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะ เช่นเราจะจะให้ใจออกไป เราจะช่วยเหลือใคร เราจะรับใครไว้ในความสัมพันธ์ เราจะติดต่อลูกค้าเนี่ยนะคะ เราก็จะมีความรู้สึกมีความสุข enjoy และทุกสิ่งทุกอย่างก็จะประสบความสำเร็จนะคะ ชาวธาตุไฟช่วงนี้ โอเคนะคะ น่าจะประมาณนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ